ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องไปเก็บกาแฟครับผม ได้จากฟินแลนด์มาแล้ว ก็ได้ไปมาเก็บกาแฟครับผม อยู่เชียงรายครับผม นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ากาแฟมันสิเป็นจั่งใดครับ เป็นต้นจั่งใด มื้อนี้ผมก็สิไปเก็บกาแฟบ้านยายครับ อ่ะ นี่ก็เอารถปิกอัพนั่นไปครับผม รถผมคงไปบ่ได้แล้วครับ อ่ะ ไปติดตามกันครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกาแฟสิเป็นจั่งใดครับผม
พี่เปีย ตัดหญ้าที่เนี่ย คุยกับใครที่นี่ล่ะ ต้นมะขามอ่ะ โดนเครือนั่นแหละคลุมหมดเลยอ่ะ ต้นแดงที่เนี่ย อุจิที่ทำงาน ดาวเนี่ย มันที่มีเนี่ย แล้วก็โบราณมีทำงานด้วย แล้วก็ทำด้วยก็เลย ถ้าพี่เปียไม่อยู่ก็คือทุกอย่างมืดดับทุ่งนา นั่นแหละ ดูอยู่ภูเขาเขาโดนเนี่ยสีมาตรงไหน ถ้าเธออยากถ่ายรูปเธอต้องอยู่ข้างหลัง
ครับผม ระหว่างเดินทางไปสวนกาแฟครับผม ก็มีน้ำตกจากธรรมชาติครับผม น้ำที่ใส น้ำเย็น เย็นดีครับ เย็นพร้อม สามารถกินได้ครับผม เพราะว่ามันออกมาจากใต้ดินครับผม เริ่มทยอยทยอยกันไปเก็บกาแฟกันแล้วครับผม มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้ว โอ้ เดินกัน <laughs> เดินมากัน ต้องนั่งแบบนี้ครับผม มอเตอร์ไซค์ นี่ครับบรรยากาศครับผม บนภูเขา อันนี้จะมาเก็บสวนใกล้ๆครับผม ของบ้านยาย นี่ครับกำลังเตรียมกัน เตรียมอุปกรณ์กันครับผม นี่ครับ นี่ครับกาแฟ เป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ โอ้ ต้นใหญ่ ดก ดกอยู่ครับเนี่ย นี่ดกครับ นี่ครับ อุปกรณ์ มีอย่างแน่ครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ เอามาใกล้ๆ นี่ ตากล้อง นี่ครับ ต้องเก็บเอาหน่วยสีเหลืองครับ สีแดงครับผม
นี่ต้นบัวหิมะแม่นบ่นี่
นี่ รูดลงล่างทีเลย
แม่นี่ต้นบัวหิมะ
ความไวครับ ความไว ความไว ต้องแยกครับ
ก็ต้องแยกก็ได้
แยกครับ นี่ครับ ลูกสีแดง แต่ยังไม่สุกดีเท่าไหร่ ต้องแยก มีอุปกรณ์ นี่ครับผม มีอุปกรณ์ไปเกี่ยว เกี่ยวกิ่งใหม่ เกี่ยวสูงๆครับ ต้องโน้มกิ่งลงมาครับ บ่ต้องย้านมันหักครับ
เก็บต้นนี้หน่อยๆดีกว่าจัง
อุปกรณ์
เรียกถุงไผ่หน่อยพี่
ถุงไผ่หน่อยครับ ถุงไผ่หน่อย ตรงๆเลยครับ ตากล้อง
ไว้งาน
กล้องตรงๆเลยครับ
มานี่เอาถุงไผ่สีฟ้ามาเนี่ย ถุงไผ่หน่อยอะ
ไม่ ฉันพายแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหม
ก็เก็บมาแยกออกพี่ แบบนี้
โอ๊ย งานให้นี่ก็ได้
นี่ครับ เก็บมาได้ ลูกเขียว เราต้องแยกออก
ไม่ต้องเอา
ลูกแห้งครับ ต้องแยกไปอยู่ตรงนี้ โอเคครับ รถด่วน
ไม่ใช่รถด่วน
ไปแล้ว
มันเป็นด้วง
ด้วง ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวไปดูข้างบน
โอ้ ไม่มีแล้ว นี่เรามาหารถด่วนนะครับ <laughs> หารถด่วน หนอนด่วน หนอนรถด่วน ไปลุ้นดูกันว่าจะมีไม่มีครับ ต้องหา ด่วน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าครับ นี่
โอ้ย มันน่าจะออกหมดแล้ว
โอ้ มันออกหมดแล้ว ดูดิ ดูดิครับ มันออกหมดแล้ว เสียดายมากเลย รังนี้ไม่ได้ รังนี้ไม่มี ต้องไปดูอีกต้นหนึ่ง ดูภูเขาครับ ชันมากครับ ไม่มี รถด่วน รถด่วน หนอนด่วน <laughs> รู้สึกว่าจะไม่มี ครับ เรามาหาแล้วยังไม่เจอนะครับ <laughs> นี่ครับ ลองขึ้นไปดูกัน โอ้ มันน่าจะมีหรือเปล่า โอ้ มันตัดลงมาก่อน ให้มันล้มลงมาก่อน อันตรายนะ นั่นไง ไม่มี ไม่มีเหมือนกันครับ ไม่มี รังผึ้ง ข้างล่างเจอรังผึ้ง <laughs> ไม่มีครับ สรุปแล้ว อีกต้นหนึ่งยังไม่มี เราต้องเดินไปอีกทีนึง ไกลๆ เดี๋ยว มันยังหาไม่เจอครับ มันขึ้นไปสูงมากเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน ไปคอยก่อน ว่ามันจะมีได้ไหม เพราะตรงนี้มันชันมากเลยครับผม ดูสิ เราขึ้นมาชันมาก เอา ขออนุญาตเก็บกล้องก่อน นี่ครับ มาเลือกออกครับ เลือกออก เลือกเม็ดเขียวออกครับ นี่ครับ ลูกสีเขียวออก นี่ครับผม นี่เขาก็มาเลือกออกสิครับ นี่ เลือกออกแล้วก็หน่วย ลูกสีดำ ลูกสีดำนี่ครับ เห็นปะ นี่ ลูกสีดำนี่ครับผม รู้สึกว่ากิโลละ 25 บาท ลูกสดครับผม ปีนี้ ขายลูกสด นี่ก็ลูกสีดำครับผม นี่ลูกสีดำ เห็นไหมครับ สีดำ ดำ ดำแล้วก็เขียว นี่ครับ ลูกเขียวนี่เราจะไปตากแดดอีกทีหลัง ตากแดดอีก ขายอีกหนึ่งละ อีกราคาหนึ่งครับ จะได้อีกราคาหนึ่ง ที่มันติดมากับพวง ว่าวันนี้เราจะไปขายลูกสดครับ ลูกสดแบบนี้ครับเนี่ย ลูกสีดำเขาต้องคัดออก ขายลูกสด แล้วเอาไปสีเอา จะได้เปลือกอีกเปลือกหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่ เห็นปะ นี่มันจะมีสองเปลือก นี่ครับผม นี่เห็นปะ นี่ อันนี้เปลือกมัน เปลือกนอก อันนี้เปลือกในอีก มันจะมีกระเทาะอีก เอาแล้วเอาไปคั่ว ตากแห้งก่อนครับ ตากให้แห้ง แล้วก็ไปคั่วครับ นี่ กำลังสิตำส้มตำครับ <laughs> ตำส้มตำ กินกับข้าว น้ำกับข้าวกินครับ
ปลาร้าหรือน้ำปลาใส่ นี่ ปลาร้าหรือน้ำปลา
เอาปลาร้ามาแต่บ้านครับ ทั้งปีเพิ่นบ่กินปลาร้าครับผม ปูดองพร้อมครับผม มาตำอยู่พี่
ภาษาอันนั้นปูดอง
ปูดอง
ปูก็เอิ้นว่า
นี่ครับปูดอง
มา
นี่ครับ ปลีกล้วยป่า ผมไปหามาได้ กับผัก ซึ่งมะเขือเทศอยู่พี่ ได้รุ่นนี้ครับ มะเขือเทศอะ นี่ครับผม เพิ่นเอาถิ่มหมดแล้วมะเขือเทศ มันราคาบ่ดีว่าซั่นครับ ก็เลยว่าเก็บมาใส่ส้มตำดีกว่าครับผม มันเป็นมะเขือส้ม มะเขือส้มว่าซั่น <laughs> มาครับ กำลังได้ที่ กินแบบง่ายๆครับผม
อยู่บนนี่แหละ
นี่ครับ กินแบบง่ายๆ นี่ครับ
บนต้นกาแฟเล็กๆ
มาครับ กินข้าวนำกันมาเนี่ย นี่ครับ หนอนแด้ หนอนด้วน รถด่วน เห็นไหมครับ ได้ส่ำนี้แหละครับนี่ ได้ส่ำนี้แหละ
ไป
หาบักโดน
ไปพี่จิ๊บเรา
ได้แค่นี้แหละ เอาไปใส่กับดักนกพอดีครับ บ่ได้พอขั่วซ้ำครับ นี่ บ่เห็นครับ เห็นบ่ครับ มันบ่มีครับ คนหาหลายแล้ว นี่ครับ นั่งกินข้าวอยู่นี่ก็เห็นดอยช้างครับผม นี่ครับ ดอยช้าง ดอยช้าง เห็นแต่หัวครับผม ดอยช้าง มันคือรถด่วน หนอนด่วน หนอนด่วน มาลุ้นกัน
ตอนเย็นเราไปหมกใส่พริกกิน
นี่ใหญ่กว่านะ
เอาตัดอันนั้นบัง
กระป๋องใส่
คนมาทางหลัง
คนมาทางหลัง <laughs> นี่ครับ
เกาะต้นกาแฟที่กลัว
นี่
มันจะไปท่อนอยู่ข้างบนเยอะ
สองตัว
มันจะไปอยู่ข้างบนเยอะนะแบบเนี้ย มันจะไปท่อนกันอยู่ข้างบน
เกาะกัน ไปกองกันข้างบน
นี่ครับ
ดูมันจะเจาะรูเข้าไป โอ้ อันนี้เยอะ
นี่เยอะ
นี่
ขี้มันด้วย
นี่หดบุญ
ทางลำปางน่ะ เขาเอาไอ้อันนี้มัน
มีวุ้นด้วย
เนี่ยอยู่กับหน่อไม้แหละ มันเหมือน
วุ้นหน่อไม้
เหมือนวุ้นหน่อไม้น่ะ
หนอนรถด่วน รถด่วนครับ
อุ้ย เยอะ
มีไหม
มี
โอ้โห นี่อีก กำลังเยอะ
โอ้
คั่วกินอร่อยมาก
ถ้าไม่ไปจังหวะที่ว่ามีรถเสียงั้นไม่ได้หรอก
เยอะ
อันนั้นขี้มันติเนี่ย อันขี้มัน
ขี้มัน
นี่หนอนไม้ไผ่ครับ หนอนไม้ไผ่
ทำอะไรกัน
หนอนไม้ไผ่ อันนี้ขี้มันน่ะ เขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะ ลองชิม นี่ลองกินดูสิ <laughs> เธอลองชิมดูสิ
ความสุขเดิมจะได้อย่างนั้น
เนี่ย มันเก็บกาแฟไปครับนี่ กาแฟก็ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห มีอีกแล้ว นี่ครับ ไต่อยู่เยอะแยะเยอะอยู่นะครับ อันนี้คือหนอนไม้ไผ่ครับผม ซึ่งกินได้
ขี้
นี่ครับ
ราคาดีด้วยนะ
ราคาดีโปรตีน นั่นวะ
แถว ขอนแก่นนี่โลกี่บาทไม่รู้นะ
เท่าไหร่วะเนี่ยมัน300หรือ400 500ไม่รู้
ยังก็ดักแด้
ทั้งนี้500-600
เออทางนี้ก็ซื้อกันละ
ดักแด้ โอ้ขึ้นมาไปเริ่มเยอะขึ้นแล้ว อ้าว ไม่ได้ขี่มัน ตัวมันหายไปในหมด
อ้าวมันขี้เยอะ
ที่เยอะ
แสดงว่าตัวขึ้นไปหมดแล้ว
ไปไว้
ขยับมาพี่
มันขี่ถิ่นได้
อันนี้
ไล่
ไปหิ้วถุงใส่สีเขียวมาเนี่ยลูก
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันไหล ลงมาข้างล่างหมดแล้วเมื่อกี้นี่
ถุงปุ๋ยนั่นเหรอ
เวลา อย่างนั้น
อีกนิดนึง
ก็บอก
หมดแล้ว
หมดแล้วอ๋อหมดแล้ว มีไหม
ขี้ไว้ให้มัน หมุนหน่อย
นี่ดิเต้ <laughs> เต็มกระบอกแล้ว <laughs> เต็มกระบอกแล้วนี่ครับ ในกระบอกนี่แหละ นอนรถด่วน
ใส่ด้วย ต้องขี้ใส่ด้วย
เอาขี้แมวขี้ใส่ นี่ครับ เก็บกาแฟกัน นี่ครับ กาแฟอาราบิก้า อาราบิก้า เปโซ อาราบิก้า นี่ครับต้นมันก็สูงอยู่ครับนี่ ใส่ตะขอเกี่ยวของลงมา นี่ครับ ปีนี้ไม่ดกเท่าไหร่ ปีนี้หนาฝน เอาไปอีกต่อไป มันพริกครับหน่วยใหญ่อยู่พริก
ออกลูกเยอะมัน
นี่ครับ
กว่านี้
อ้าวนึกว่าตามไป กิน รถด่วน
ไม่อยากกินดอก
<laughs> อยากกินดอก นี่ครับ
แต่ก่อนหลายกว่านี้ได้
มาเอากระโวคาโดครับผม นี่ เยอะแยะไปหมดเลยครับ <laughs> นี่ โอ้ยนี่ ก่อนกลับบ้านครับผมนี่ครับหน่วยใหญ่บอล อะโวคาโดครับผมปลูกเต็มต้นครับคุณ มึงรถ เอาแบตกี่เบิร์ดเพราะแบตโอ้ยตก เอา คลิปนี้แบตกระเบิดแล้วครับผมจบที่ไปเพียงเท่านี้ครับผมมือหนาไหมครับผมสวัสดีครับ โอ้หาอะโวคาโดกินกัน เอาไปบ้านน้ำกัน